หลังนี้ โอ้ย หลังนี้อยู่ครับพี่น้อง เฮ้ย เรียบร้อยครับ หลังนี้ครับผม นี่เป็นไงครับพี่น้อง งามครับผม นี่ อยู่ครับ ตัวที่สองครับผม นี่หลักฐานครับผม เฮ้ย หัวธูปครับ หัวต้นธูป อันนี้จะเป็นพวกสามเหลี่ยมครับผม นี่ ขนาดว่ามาดักในดงมันได้นี่ หลังสุดท้ายครับ โอ้โห พลาดครับผม หลังสุดท้ายอยู่วะ โอ้โห หลังสุดท้ายเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ เข้าเจ็ดครับผม สวัสดีครับผม สรรหาเลาะทุ่งนาครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ทุกคนนะครับเนาะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับผม ทั้งใหม่ทั้งเก่า เข้ามาติดตามรับชมสรรหาเลาะทุ่งนาครับผม มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปเรื่อยๆ ละครับ มื้อนี้ก็จะพามาหาอยู่หากินอีกคือเก่าละครับผม เมืองใหม่ ไว้เฮาจะมาเล่นหนูครับมื้อนี้ครับผม หมายเก่าครับ หมายรอบนู้น แต่ช่วงปีใหม่นะครับเนาะ ได้หนูพุกใส่โลไปตัวหนึ่งครับผม นี่ล็อกนี่ครับผม ที่เห็นเป็นทิวๆ นี่ครับผม ได้อยู่ปูนแทบสุดปูนครับ ต้นไม้พุ่นสองโตครับผม รอบได้สามครับ หลุดไปตัวหนึ่งครับผม ดักไป 20 อันได้ มื้อนี้มา 10 หลังครับผม มาทดสอบให้เบิ่งครับ ว่าหัวต้นธูปมันนี่ครับเนาะ ธูปครับผม หัวธูปครับผม ผมจะเผาครับผม นี่ต้นธูปที่เป็นดอกอะครับผม เอาเผานำกันนะครับผม จะใช้เวลาจักเล็กน้อยครับผม <laughs> คลิปนี้ครับผม มาทดสอบให้ท่านผู้ชมเบิ่งเทื่อแรกในชีวิตครับผม อันนี้เฮาบ่ต้องลงทุนหยังหลายครับ ซื้อแต่กับเหล็ก แต่เฮามีกับเหล็กอยู่แล้วก็มาให้ทดลองให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่นะ ให้ FC เบิ่งครับผม ได้บ่ได้ก็ยังว่ากันอีกเทื่อนึงครับผม มันเทื่อแรกในชีวิต ก็หัว <laughs> ได้บ่นี่ครับพี่น้อง ดมกัน หอมๆ ก็ยังหัวมันอยู่ครับผม น่าจะใช้ได้อยู่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันวิธีการดัก 10 หลังครับผม เหมือนเดิมครับ <laughs> เหยื่อตัวใหม่ครับนี่ <laughs> ลองของแปลกครับ สูตรธรรมชาติครับผม นี่นะครับ วิธีการดักครับผม <laughs> หัวธูปครับผม หัวต้นธูปครับ ดักไปสองหลังครับ จักสิมีบ่มีก็ยังบ่รู้หรอกครับผม เผาไฟครับผม หัวต้นธูปครับ เป็นหัวเหง้าข้างล่างมันครับผม เสียบก็ยังมันนี่แหละครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันเบิ่งมื้อเช้าครับผม จะได้ผลงานหรือเปล่าครับ 10 หลังครับผม บ่มีหัวเชื้อครับตัวนี้ครับ สิใส่เพียวๆ ครับผม สูตรธรรมชาติครับ เดี๋ยวขอตัวดักหนูก่อนครับผม มื้อเช้าพ้อกันครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม สันหาเลาะทุ่งนาครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับผม เข้ามาก็ขอให้ร่ำขอให้รวย ที่มาช่วยกดไลค์วันนี้ ขอให้รวยๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม มาติดตามรับชมครับผม พามาเลาะท่งเลาะท่าอีกแล้ว มื้อนี้ก็สิมาตอนเช้าครับผม <laughs> มายามกับเหล็ก 10 อันครับ มาทดลองครับ จะได้ผลงานหรือเปล่า หมายนี้มีสองหลังก็ฝั่งตรงข้ามครับ เป็นทิวพุ่นครับผม เดี๋ยวมายามนี่ครับ สองหลังได้ปะ หัวต้นธูปครับผม มีหนูหรือเปล่า เอ้า ลั่นครับพี่น้อง หนูเข้าอยู่ครับผม โอ้ เข้าครับผม นะ ฮอยกินครับผม ถือว่าใช้ได้ครับผม กินอยู่ครับ กินอยู่ครับ หนูเข้าอยู่ แต่บ่ถืกครับ ลั่นบ่ถืกหนู ถือว่าใช้ได้ครับผม หัวต้นธูป หัวข้างล่างมันเหง้านะครับ เอามาเผาไฟครับผม หลังแรกครับผม เข้าเลยครับผม หลังนี้จังไดครับ ลั่นบ่หลังนี้ เอ้า หลังนี้ โอ้ย หลังนี้อยู่ครับพี่น้อง เฮ้ย เรียบร้อยครับ หลังนี้ครับผม ได้ผลครับพี่น้อง หมานนะครับผม สองหลังเข้าสองหลังครับผม นี่ หลังนั้นลั่นบ่ถืกหนูครับ หลังนี้บ่เหลือครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง นี่ เห็นไหมครับ ตัวแรกครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ ฟังผลนะครับเด้อ ฟังผลเหลืออีกแปดครับผม สิได้จักโตครับ ฟังผลครับผม ติดตามผลงานกันครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นงามๆ ครับพี่น้องครับผม สองหลังมาหันได้ตัวหนึ่งครับผม แต่ว่ามีหัวเชื้อ หัวเชื้อนะครับเด้อ หัวเชื้อบ่ได้ใส่ครับผม จักอย่างเลยครับผม แบบเพียวๆ ครับผม แบบ จะว่าเหง้าธูป เหง้าข้างล่างมันนะ หัวมันนะครับผม เอาก็เอามาแกะแกะแกะออกหน่อย เอาหัวแล้วก็เผาไฟครับผม มาหันสองหลังครับผม บ่เป็นตามีหนูครับ เข้าสองหลังครับ ได้ตัวหนึ่งครับผม ก็ถือว่าผ่านใช้ได้แล้วครับผม สองหลังเข้าสองครับ เหลือแปดครับ นี่ ข้ามคันนาไปนี่ครับผม ไปเบิ่งนำกันเลยครับผม จะได้อีกจักโตครับ ลุ้นนำกัน โอ้ ผมก็กะว่าสิบ่ได้เด้ เมื่อคืนมายามเด้ครับพี่น้อง <laughs> ถิ่มเลยแหละ บ่เป็นตาเนาะครับเนาะ บ่เคยใส่จักเทื่อ เทื่อแรก เอาเหง้าธูปมาดิแม่ <laughs> สูตรธรรมชาติเนาะ นี่หลังไม้ครับ ไม้ครับ สามหลังครับ สามสี่หลังครับ ไม้นี่ครับผม มาเบิ่งนำกันครับผม บ่เข้าครับหลังนี้ครับผม บ่มาใกล้แล้วครับพี่น้อง นี่หลังไม้ บ่เข้าครับ บ่ลั่นครับผม บ่มีหยังมาสะกิด บ่มีหยังมากินเลยครับ หรือว่าแบบนี้มันหัวไอ้ต้นธูปมันหลายวะครับผม อันนี้เป็นต้นสามเหลี่ยมครับ บ่แม่นต้นธูป เอ้า นี่เป็นไงครับพี่น้อง งามครับผม นี่ อยู่ครับ ตัวที่สองครับผม นี่หลักฐานครับผม เฮ้ย หัวธูปครับ หัวต้นธูป อันนี้จะเป็นพวกสามเหลี่ยมครับผม นี่ โอ้ ได้การครับ สองแล้วครับผม บ่ผิดหวังครับผม เบิ่งหลังนี้ล็อกสุดท้ายครับ เดี๋ยวจะไปทางพุ้นต่อครับผม พู้น ฝั่งทางต้นไม้ต้นนั้นครับผม เนี่ย ยามหลังสุดท้ายทางนี้กัน เป็นตาบ่ โอ้ โอ้ เอา เรียบร้อยครับผม สามครับ อื้อหือ โอ้โห หมานครับผม เฮ้ย ครับพี่น้อง หมานนะครับพี่น้องเอ้ย สามแล้วครับผม ไป ลุ้นกันยาวๆ ไปเลยครับผม ป่าต้นสามเหลี่ยมเนี่ยเฮามื้อนี้ <laughs> 10 อัน แปดอันครับ ป่าต้นสามเหลี่ยม ป่าธูปต้นสามเหลี่ยมนำ ต้นธูปนำ นี่ครับ หมายครับ คืนบ่ได้มายามดอกเมื่อคืนนี่ ใส่ไปใส่นอนนี่ โอ้ พ้อเสียกแล้วครับผม พ้อเสียกแล้วครับ พ้อเสียกแล้ว โอ้โห บ่เข้าครับหลังนี้ครับผม เก็บครับผม ไป ต่อครับ ได้สามครับผม น้ำมันแน่นไปสามแล้ว โอ้ หวยตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ โอ้ย นี่ หวย นี่ครับ นี่ ขี้ใหม่ๆ อยู่นี่ครับผม นี่ หวยตัวนี้ โอ้ย วานผมย่างมาบ่พ้อ โอ้ ดักไปพี่ ดักไปพี่ ดักไปพี่ครับ นี่ บ่ไกลขวยปานใดครับผม บ่ล้ำอยู่บ่ครับพี่น้อง เอ้ย จังไดครับพี่น้อง จังไดครับพี่น้อง จังไดครับ โอ้โห โอ้โห เข้าครับพี่น้อง บ่ถืกครับ โอ้ย ลั่นบ่ถืกครับพี่น้อง ลั่นฟ้าวครับ เข้าครับผม เข้าห้าแล้วครับผม โอ้โห นี่ เสียดายครับพี่น้อง หนูเข้าอยู่ครับผม โอ้โห สูตรนี้ถือว่าสุดยอด สุดยอดคือกันครับผม คักกว่าหัวเชื้ออีกครับผม หลังหนึ่งอยู่นี่ครับผม หลังหนึ่งอยู่นี่ โอ้โห เข้าอีกแล้วครับ หลังนี้ครับผม หลังนี้ก็เข้าครับผม บ่ถืกหนูครับ โอ้ย นี่ หมูลุยปุ้ยครับพี่น้อง เข้าครับผม นี่ ให้กิน ลั่นบ่ถืกหนูครับ โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง ได้การครับ โอ้ย เข้าสองหลังเลยมั้งเนี่ย โอ้ เข้าหกครับ หกหลังได้สาม ขาดสาม หลังสุดท้ายวะครับทางนี้นะ สุดท้าย สุดท้ายครับผม โอ้ย จังครับ ขนาดว่ามาดักในดงมันได้นี่ หลังสุดท้ายครับ โอ้โห พลาดครับผม หลังสุดท้ายอยู่วะ โอ้โห หลังสุดท้ายเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ เข้าเจ็ดครับผม หมานครับ หมานครับ นี่ ครับผม สี่ครับ เข้าเจ็ดครับพี่น้อง 10 อันครับผม เข้าเจ็ดครับ หัวธูปครับผม หัวต้นธูปครับผม ลนไฟครับผม เห็นไหมเนี่ย หอยต้องนี่ครับพี่น้อง สุดยอดครับผม เข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาครับผม มีเรื่องราวดีๆก็จะเอามาฝากครับผม วันนี้เป็นคลิปแรกครับผม ที่เอาหัวต้นธูปมาเผาไฟ แล้วก็มาดักหนู 10 อันครับผม มาทดลองให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ FC ทุกๆท่านเบิ่งครับเนาะ มาติดตามรับชมก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปเรื่อยๆครับ โอกาสหน้าก็พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม ครับ ลาไปภาพสวยๆ น้องหนูคนงามของพี่